สวัสดีครับโต้งรถสวยครับ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Honda Jazz สีขาวปี 2013 เป็นตัว V นะครับ ตัวรองท๊อปนะฮะ กับโปรโมชั่นติดแบ็คลิสต์นะครับ ออกรถยนต์ได้จริงนะครับ ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 23,000 บาท ค่างวดก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะฮะ แต่ถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์ฟรีดาวน์ออกรถ0บาท นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะ เครื่องยนต์นะครับ Honda i-VTEC นะฮะ 1,500 cc 120 แรงม้านะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ระบบเบรก ABS นะฮะ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้าสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะ มีล้อแม็กสีดำสวยๆเลยนะครับ แม็กใหม่ๆ ยางใหม่ๆนะฮะ ฟิล์มกรองแสงรอบคัน คิ้วกันสาดรอบคันนะฮะ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยมากเลยนะฮะ นี่ครับพวงมาลัยฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่ ABS นะครับ นะฮะ แอร์แบ็กนะครับ แล้วก็พวงมาลัยฟังก์ชัน เลขไมล์94,000 กิโลนะครับ เครื่องพิษตัดติดง่ายครับ เกียร์ออโต้ฮะ เครื่องเล่นเดิมๆนะครับ แท้โรงงานกับ Honda นะครับ นี่ครับแอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะสวยๆเลย นี่ครับ เบาะหนังสีดำนะฮะ รถสวยสะอาดมากครับ สเกิร์ตแต่งรอบคันนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะฮะ นี่ครับโคตรสวยเลย ภายในสวยสะอาดนะครับ ยางอะไหล่นะครับ โคตรใหม่นะฮะ นี่ครับโคตรใหม่เลยนะครับ ไม่มีรูแก๊สแน่นอนครับเพราะรถไม่ติดแก๊สนะครับ Honda Jazz สีขาวนะครับ ปี 2013 ตัว V นะฮะ ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์ 23,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท นะฮะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทนะครับ สนใจติดต่อ 0874399353 นะฮะ 0874399353 นะฮะ เสี่ยโต้งฟรีดาวน์นะครับ ร้านโต้งรถสวย สวัสดีครับ